สวัสดีครับผมดีนซุ้มจ้าวเงาะนะครับผมนี่ วันนี้จะมาโชว์พ่อพันธุ์หลักนะครับผมอันนี้เจ้า แดงเอราวัณ สามกิโลห้านะครับตัวนี้รอยไม่ใหญ่นะครับผม หน้าไม่ค่อยสวยแต่หงอนสวยหงอนตรงมาก แต่ติดติดมีเหนียงหน่อยนึงเดี๋ยวพัฒนาชั้นลูกเอา จ่ายลูกค่อนข้างดีนะครับเพราะเขาเป็นไก่ที่ไม่มีขาวนะครับ ไก่แดงธรรมชาตินะไม่มีขาวสักเส้น สีแดงชาตินะครับผม เดี๋ยวมาดูสูตรบำรุงครับมีอะไรบ้างครับก่อนก่อนก่อนนอนนะครับผม นี่ครับมีกล้วยน้ำว้าของโปรดเลย มีอาหารหมาครับผมแช่น้ำครับให้นิ่ม แล้วก็ทวีชัยฝาเขียวครับ หนึ่งหนึ่งข้อนิ้วมือนะครับ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยครับนี่นะครับ ขนไก่ปั่นคอนะครับ ต้องแยงเสลดกล่องนอนนะครับเพื่อไม่ให้เป็นคอดอกนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนด้วย ไม่ว่าจะเลี้ยงไก่ตีหรือไก่สวยก็ ก็ต้องดูแลนะครับ เจ็บป่วยมาก็ถึงชีวิตเหมือนกันนะครับผม ก็แต่จะมาเล่าเล่าประวัติถึงนกไก่นกแดงนะครับ ไก่นกแดงก็ มี สามสกุล มีแดงหางแดง ทองแดงหางดำแล้วก็นกกดหางดำนะครับ แบ่งเป็นสี่เฉดสีมีเพลิงทองก็คือสีเหมือนทองคำนะครับ มี แดงชาติก็สีเหมือนแดงชาติครับก็คือสีแดงเหมือนสีเลือดนะครับเขาเรียกว่าแดงชาตินะครับ แล้วก็มีแดงนาคก็คือแดงแดงทึบๆแดงเหมือนสีเลือดเสียครับ แล้วก็แดงสุดท้ายครับ แดงทับทิมนะครับสีส้มๆนะครับเหมือนทับทิมนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับไก่นกแดงนะครับใครอยาก ใครใครสนสนใจประวัติก็เข้าไปค้นดูค้นคว้าได้ใน Google นะครับ ความรู้ฟรีนะครับผม แล้วก็จะหลงไหลนะครับในไก่นกแดงเพราะว่ามันทำยากนะครับ ร้อยตัวจะมีไก่ที่เกิดมาแดงไม่มีขาวสักตัวหนึ่ง ในบรรดาร้อยตัวหนึ่งในร้อยครับ ควรค่าแก่การอนุรักษ์นะครับผมใครสนใจก็เข้าไปศึกษาได้หรือไม่ก็เข้าไปดูในช่อง YouTube ผมได้นะครับ ช่อง YouTube พิมพ์ว่าซุ้มจ้าวเงาะอนุรักษ์ไก่นกแดงสายพันธุ์ไทยนะครับผม ก็อาจจะมีความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับผม ก็ว่าจะทำคลิปลงใหม่ยังไม่มีเวลาทำเลยครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็มีทางเพจ เพจ Facebook ก็ชื่อเดียวกันเลยซุ้มจ้าวเงาะ อนุรักษ์ไก่นกแดงสายพันธุ์ไทยนะครับผม ก็ตามกันไปกดไลค์ กด subscribe ได้นะครับผม <laughs> หรือถ้าถูกใจอันไหนก็แชร์ได้นะครับถ้าเป็นประโยชน์นะครับ โอเคก็ฝากไปด้วยนะครับผม ไปแล้วครับสวัสดีครับหมดแล้วเวลาสามนาที